สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ทางด้านงานของสัปดาห์วิทยาศาสตร์นะคะ ที่หมวดกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะ ได้จัดขึ้นนะคะ แล้วเสียงที่เราได้ยินอยู่ตรงนี้นะคะ คือการแสดงโชว์แฟชั่นโชว์ของน้องๆม.3/2 นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปนี้นะคะ เราก็จะไปขอสัมภาษณ์ให้กับม.5/2 ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับซุ้มของทางม.5/2 นะคะ เดี๋ยวให้ตัวแทนเขาได้แนะนำตัวก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อชายุดาวินวันนะคะ เป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2ค่ะ ในวันนี้นะคะ ก็จะขอมาแนะนำซุ้มของเราค่ะ ก็อันแรกเลยค่ะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับม้ามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นม้ามค่ะของหมูนะคะ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นกระเพาะอาหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเพาะอาหารของหมูเช่นเดียวกันค่ะ ทุกอย่างในซุ้มนี้จะเกี่ยวกับหมูหมดเลย แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นหัวใจนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นหัวใจ ต่อแล้วอันนี้นะคะ ก็จะเป็นตับค่ะทางด้านนู้น ค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นตับนะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นปอดนะคะ ปอด แล้วก็ไข่ดันค่ะ ตามมาดูค่ะ อันนี้ก็เป็นไข่ดันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไตค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ เด็ดสุดเลยกำลังผ่ากันอยู่ค่ะ ก็คือกบนะคะ กบที่เราจะผ่าอยู่ตอนนี้ค่ะ ก็คือผ่าดูข้างในค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับตัวแทนของม.5/1 นะคะ เราก็มาสัมภาษณ์เขาเลยดีกว่าค่ะ ว่าเขาเนี่ยมีแนวคิดในการจัดซุ้ม แล้วก็การจัดของข้าวของอะไรอย่างเงี้ยที่เตรียมการไว้อย่างเงี้ยนะคะ ว่าเขาจัดกันยังไงนะคะ
เราก็ต้องจัดซุ้มในแนวเศรษฐกิจพอเพียง อย่างสมมติว่าของที่เราเตรียมอ่ะเราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้เราก็ใช้ของที่มีอยู่ในโรงเรียนอย่างเงี้ย
ก็คอนเซปต์ของเราในครั้งนี้ก็จะเป็นกับการช่วยหมีขั้วโลกนะคะ คือจากการเห็นแล้วว่าเราก็จะมีนี่ใครอยากช่วยหมีขั้วโลกยกมือขึ้นนะคะ ซึ่ง Help Me โดยเราจะมีกระเป๋าผ้าให้ทุกคนได้ร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ ราคาก็แค่ 29 บาทเองค่ะ
ค่ะคอนเซปต์ของสรุปได้ว่าคอนเซปต์ของม.5/1 นะคะรณรงค์โลกร้อนด้วย แล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงด้วยใช่ไหมคะก็ทางรายการนะคะขอขอบคุณมากค่ะ ค่ะที่เห็นกันนี้นะคะ คือบรรยากาศของงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์นะคะ เราก็ชวนผู้ชมนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ซุ้มขายอาหารของม.5/2 นะคะ เราก็มาถามเขาเลยดีกว่าค่ะว่าเขาขายอะไรกันบ้าง
ก็ขายขนมครกไข่ค่ะ อร่อยอร่อยร้อนร้อนๆใส่ใบตองด้วย เนี่ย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 
ลดโลกร้อนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะลดโลกร้อนเพราะว่า ห้องเราเนี่ยจะนะคะแบบว่าจะแบบว่าต้องสนองนโยบายนิดนึงอะค่ะ แบบไม่ค่อยจะเบาเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะแล้วทำไมไม่ช่วยเพื่อนทำข้างหลังอะคะ
ก็คนเยอะแล้วค่ะไม่อยากมายุ่ง ไม่ชอบค่ะ ชอบอะไรที่แบบเด่นๆรสๆอะค่ะ
ออกมาโชว์ว่างั้น
ค่ะ
โอ้โหค่ะขอให้ขายดีนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ซุ้มขายน้ำของม.6/9นะคะ เราก็อยากถามพี่เขาว่าเนี่ยรู้สึกยังไงที่ได้มาขายน้ำอย่างนี้แล้วก็สัปดาห์วิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยมีความรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกดีค่ะ อร่อยมากเลย น้ำเย็นค่ะ
พี่วันนี้ขายดีไหมคะน้ำที่ขายอยู่เนี่ย
ขายดีค่ะ ขายไปได้หลายแก้วแล้ว น้ำหมดแล้วสั่งมาใหม่แล้วค่ะ
ค่ะแล้วคิดว่าอะไรเป็นจุดเด่นกับการขายน้ำของห้องพี่อะ หน้าตาใช่ไหมคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับผู้ร่วมงานคนหนึ่งนะคะ เราก็จะมาสัมภาษณ์เขาว่าเนี่ยเขาเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างกับการเดินชมงานในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์นะคะ
สำหรับงานวันนี้นะคะ ก็รู้สึกมีความรู้อย่างเต็มที่เลยนะคะ เมื่อกี้ก็เพิ่งไปดู พวกทับสองนะคะ เขามีกระเป๋าช่วยภาวะโลกร้อนด้วยนะคะ เป็นความคิดที่สร้างสรรค์เหมือนกันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็มีการรับประทานอาหารนะคะ มีดอกไม้นำมาทอดนะคะ ทั้งอร่อยทั้งมีความสรรพคุณมากมายนะคะ ก็เชิญชวนทุกคนนะคะ มาช่วยร่วมงานในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณมากนะคะ
อยู่ของที่ซุ้มม.5/3 นะคะ ชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อจิตจุธาค่ะ
แล้วคอนเซปต์ของ5/3 คืออะไรคะนิทรรศการครั้งนี้ค่ะ
ก็คือคอนเซปต์ของเราวันนี้ก็จะเป็นพวกดอกไม้นะคะ มีทั้งแบบชนิดประเภท แล้วก็มีตัวอย่างมาให้ดูด้วยค่ะ
แล้วที่มือเปื้อนอยู่เนี่ย ได้ข่าวว่าทำอะไรขายนะ ดอกไม้ทอดหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะมีซุ้มของเรานะคะ ก็จะมีดอกไม้ทอด น้ำดอกไม้ค่ะ ขาย
แล้วตอนนี้ลูกค้าเยอะมากไหมตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเยอะค่ะ เพราะมันเป็นพักกลางวันเดี๋ยวจะเยอะอีกทีนึงค่ะ
ค่ะ แล้ว ได้กำไรดีไหม
โอ้โห ก็ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ดีค่ะ
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับตัวแทนของม.5/4 นะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแมมค่ะ
ค่ะ แล้วคอนเซปต์ของ5/4 นี่เป็นคอนเซปต์แบบไหนคะ
ก็ม.5/4 นี้จะทำเกี่ยวกับเรื่องปลานะคะ ก็จะเป็นคอนเซปต์ของ Underwater World นะคะ แล้วก็เราจะมีกิจกรรมในการทำก็คือ จะมีการเล่นเกมช้อนปลาค่ะ ที่แบบเป็นเยื่อกระดาษนะคะ แต่ว่าตอนนี้ได้หมดลงแล้วค่ะ แบบว่ามีกิจกรรมแบบมีคนร่วมกิจกรรมเยอะจัดค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีบอร์ดนะคะ อยู่ข้างในซุ้มแล้วก็จะมีเรื่องบอร์ดเนี่ยจะมีบอร์ดเกี่ยวกับประเภทของปลานะคะ ชนิดของปลาแล้วก็ รายละเอียดต่างๆค่ะ ส่วนจะมีการโชว์ผ่าปลาด้วยนะคะ แล้วก็จะมีอาหารทำจาก ปลาค่ะ ก็จะมีทอดมันไก่ยำลูกชิ้นปลานะคะ ซึ่งอยู่ทางด้านหลังค่ะ
แล้วของในซุ้มเนี่ยขายดีบ้างไหม
โอ้ได้รับเสียงตอบรับจากสุดยอดเลยค่ะ แบบว่าไอ้ที่ช้อนปลานะแบบมีคนมาเล่นมุงกันเยอะมากมายนะคะ ก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมของกลุ่มดิฉันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับตัวแทนของม.4/1 นะคะ เรามาถามน้องกันเลยดีกว่านะคะ ว่าวิธีการจัดซุ้มและก็คอนเซปต์เนี่ยมีเกี่ยวกับอะไรบ้างค่ะ
ค่ะก็ซุ้มนี้ค่ะก็จะเกี่ยวกับหมู่เลือดว่าเราหมู่เลือดอะไร แล้วก็หมู่เลือดของเราเนี่ยจะรับประทานอาหารแบบไหนถึงว่าจะดีกับสุขภาพร่างกายของเรา แล้วก็การใส่ก็จะแบบเป็นเหมือนว่า เป็นเดคิวล่าอะไรอย่างนี้เกี่ยวกับเลือดค่ะ
ค่ะแล้วก็ที่จัดนี่นะคะคือเห็นว่ามีพวกพยาบาลใช่ไหมคะ
ค่ะก็พยาบาลก็จะมาตรวจเลือดให้เราค่ะ
มาจากโรงพยาบาลอะไร
มาจากโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วก็ที่เห็นเมื่อกี้นะคะ มีน้องๆ แล้วก็พี่ๆเนี่ยเข้าไปเยอะมากเลย อยากทราบว่าที่เข้าไปเนี่ยแบบไปเจาะเลือดเนี่ยคือเขาไปกันเยอะมากไหมอะ
ก็เยอะค่ะ ส่วนมากที่เจาะออกมาก็จะเป็นพวกกรุ๊ปบีเพราะว่าคนเอเชียส่วนใหญ่จะเป็นกรุ๊ปบีค่ะ
อ๋อแล้วน้องสองคนเลือดกรุ๊ปเลือดอะไรกันบ้าง
กรุ๊ปโอค่ะ
กรุ๊ปอะไร ก็ เจาะมาสองครั้งไม่เหมือนกัน เป็นคนไม่มีกรุ๊ปเลือดนะคะ น้องเป็นคนไม่มีกรุ๊ปเลือดค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณน้องมากนะคะ ขอบคุณค่ะ เราก็มาอยู่กับน้องนักประดิษฐ์นะคะ ที่ทำโครงงานตัวนี้ออกมานะคะ เรามาถามน้องกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าน้องเนี่ยมีแนวคิดในการทำโครงงานนี้ได้อย่างไรคะ
ค่ะแนวคิดอันนี้นะคะคือได้มาจากรุ่นพี่อีกทีนึงค่ะคือเอามาปรับเปลี่ยนในการทำตัวพ่วงข้างหลังเป็นจักรยานเพื่อที่จะได้สะดวกในการเก็บขยะค่ะแล้วเพราะว่า ในปัจจุบันนะคะขยะเยอะมากก็เลยต้องทำตัวนี้มาช่วยนะคะ
อ๋อค่ะ แล้วน้องเนี่ย สิ่งประดิษฐ์ตัวนี้นะคะทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
ก็สามารถเก็บขยะได้อย่างนี้ แล้วบางครั้งก็ออกมาปั่นเล่นหรือว่า
ออกกำลังกายได้ภายในตัวด้วยค่ะคือจากหลังจากการปั่นจักรยานนี้ค่ะ
ปั่น
อ๋อค่ะ แล้วอาจารย์ที่ให้คำปรึกษาในการทำเรื่องนี้ใคร
อาจารย์ตันหยงอิ่มมากค่ะ
แล้วอาจารย์คอยให้คำให้ข้อเสนอแนะอะไรกับน้องๆบ้างคะ
ก็คือในอย่างตอนแรกค่ะคือสิ่งประดิษฐ์ตัวนี้ทำออกมาแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จพออาจารย์ก็จะให้คำปรึกษาว่าควรจะแก้ไขยังไงบ้างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>